สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำให้กับอาจารย์ ให้สามารถนะคะสร้างคลิปวิดีโอสอนด้วยโปรแกรมจาก Microsoft Teams ได้เลยนะคะ วิธีการนี้ก็คือจะมีการนำเอาฟังก์ชันหรือว่าเครื่องมือการทำงานของ Meet Now นะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ video conference ค่ะ เนื่องจากว่าการ video conference นี้สามารถที่จะ record หรือว่าบันทึกเก็บไว้ได้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ เราเลยจะนำเอาเครื่องมือนี้มาประยุกต์ใช้เป็นการอัดคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ วิธีการทำอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์อาจกำลังจะมองหาโปรแกรมสำหรับการอัดวิดีโอที่มีรูปของอาจารย์พร้อมกับ PowerPoint หรือพร้อมกับสื่อต่างๆ ที่อาจารย์ต้องการประกอบการบรรยาย ทีนี้ค่ะดีเลยเราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้นะคะเจ้าตัวของ Meet Now ของ Microsoft Teams ได้ วิธีการประยุกต์ใช้นะคะยิงแนะนำก่อนว่าอาจารย์นะคะควรที่จะทำการ บันทึกนะคะวิดีโอการสอนของอาจารย์อยู่ที่ห้องอื่นนะคะที่ไม่ใช่ห้องการเรียนการสอนจริง อย่างเช่นตรงนี้นะคะยิงต้องการที่จะ ทำคลิปวิดีโอจาก Microsoft Teams แล้วนำมาโพสต์นะคะลงที่เจ้าตัวของรายวิชาการเรียนการสอนออนไลน์ตรงนี้ ดังนั้นนะคะแนะนำให้อาจารย์ค่ะ สร้างห้องเรียนใหม่นะคะ1ห้องเรียนเป็นห้องเรียนที่ไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นนะคะ แต่จะเป็นห้องทำงานหรือเรียกว่าเป็นสตูดิโอของอาจารย์นั่นเองค่ะ อาจารย์นะคะก็มาสร้างนะคะห้องใหม่ใน Microsoft Teams ค่ะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นสตูดิโอของอาจารย์นั่นเองนะคะ อาจารย์มาที่ All Team ค่ะ เพื่อกลับไปที่หน้าหลักของทีมทั้งหมดนะคะ จากนั้นคลิก Join or Create Team เพื่อสร้างกลุ่มใหม่นั่นเองค่ะ แล้วเลือก Create Team ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเราจะใช้เป็นสตูดิโอนะคะ จะไม่มีการเรียนการสอนยิ่งขออนุญาตนะคะ มาเลือกนะคะในตัวของเจ้าตัว Working Group ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะใส่ชื่อห้องไปนะคะ ยิ่งบอกเลยว่าจะเป็นห้องสตูดิโอนะคะสำหรับทำ เจ้าตัวชิ้นงานต่างๆ เพื่อนำไปใส่ในห้องเรียนที่ใช้เรียนจริงๆนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีกลุ่มนะคะให้อาจารย์เลือกว่าจะเป็นแบบ private หรือเปล่า เป็น private เลยนะคะอาจารย์ หากเลือกเป็น public นะคะทุกคนในองค์กรจะสามารถมองเห็น ห้องที่อาจารย์สร้างมานี้ เพราะฉะนั้นนะคะเลือกเป็น private นะคะ จากนั้นคลิก next ค่ะ ห้องที่สร้างมานี้นะคะ เราสามารถ เพิ่มคนเข้ามาร่วมทำงานในห้องนี้ได้นะคะ ตอนนี้มีแค่เราเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ยิ่งขอข้ามไปนะคะ กด skip ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีห้องนะคะใน Microsoft Teams ที่เรียกว่า Studio ที่เมื่อสักครู่นี้เราสร้างกันไว้นะคะ มาเลยค่ะ เราได้ห้องสำหรับการจัดทำ Studio แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาใช้เจ้าตัวเครื่องมือ Meet Now คือเครื่องมือการประชุมนะคะ เครื่องมือนี้จะทำให้อาจารย์นะคะสามารถอัดตัวหน้าของอาจารย์พร้อมกับสื่อที่ต้องการนำเสนอเพื่อนำไปใช้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอการสอนโพสต์ลงในห้องเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ วิธีการนะคะ ขอให้อาจารย์เตรียมก่อนค่ะ ต้องการที่จะ present สื่อตัวไหนนะคะ ขอให้อาจารย์เปิดนะคะ เจ้าตัวสื่อการเรียนรู้ที่ต้องการนำมาพูดประกอบกันในคลิปวิดีโอนี้กันก่อนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการที่จะแชร์หน้าจอโอเค อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ยิงต้องการที่จะนำเสนอคลิปตัวนี้นะคะ คือรู้จักกับ CMRU Email เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่อมัน จากนั้นค่ะ กดเลยนะคะ Meet Now ค่ะ เพื่อทำการอัดวิดีโอคลิป ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเช็คนะคะว่าโอเคไหมนะคะสำหรับหน้าจอที่จะเกิดขึ้นนะคะ คลิปนี้ต้องขออนุญาตขอโทษนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีเสียงนะคะจากที่บ้านนิดนึงตอนนี้ที่บ้านหญิงมีการก่อสร้างนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวน แล้วต้องพูดก่อนนะคะ ต้องอธิบายอาจารย์ก่อนว่าคลิปนี้ไม่สามารถตัดต่อได้นะคะ ขอให้อาจารย์พูดไหลลื่นไป เหมือนตอนที่เราสอนจริงนะคะในห้องเลย เพราะว่าเราสอนจริงในห้องเราก็ไม่มีการขอเทคใหม่ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วก็ไหลลื่นไปนะคะ แล้วก็แนะนำให้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ควรเกิน ขอให้อยู่ในช่วงระหว่าง 5-7 นาทีนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่ยาวนานกว่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้เรียนนะคะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็จะไม่สนใจนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ กด Meet Now ได้เลย หรือนะคะจะแอดก็ได้นะคะแอดเรามาแอดหัวข้อกันก่อนนะคะ สมมติว่าสื่อตัวนี้นะคะ อาจารย์อยากจะเพิ่มชื่อนะคะว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้แนะนำเมื่อกี้บอกว่าจะแนะนำ CMRU Mail ใช่ไหมคะ ก็พิมพ์ได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ Meet Now ค่ะ ก่อนจะเริ่มการอัดนะคะ ยิงจะขอแนะนำให้อาจารย์เรียนรู้เครื่องมือกันก่อนนะคะ หากอาจารย์ต้องการ อัดนะคะ อัดแล้วนะ ต้องการอัดเลย ก็คลิกที่จุดจุดจุดตรงนี้นะคะ เอาเมาส์ไปชี้เขียนว่า more action แล้วเลือก start record นะคะ ก็จะทำการอัดเป็นวิดีโอคลิปให้กับอาจารย์ตั้งแต่ต้น start record ไปจนถึงเรา end meeting หรือว่า hang up กันเลยนะคะ ทีนี้ก่อนจะไป start กันนะคะ ยิงมาแนะนำเรื่องการแชร์กันก่อนค่ะ หากอาจารย์ต้องการพูดไปด้วยแล้วก็มีนะคะเจ้าตัวสื่อ PowerPoint คลิปวิดีโอต่างๆ ก็ให้ใช้ปุ่มของแชร์นะคะ ลองคลิกดูนะคะปึ๊บ เห็นไหมคะ เขาก็จะเลือกมาเหมือนที่ ยิงแจ้งอาจารย์ว่า เราต้องการที่จะแชร์นะคะ เอกสารอะไร ขอให้อาจารย์นะคะ ลองเปิดเช็คดูก่อน เมื่อเปิดเช็คแล้วก็ย่อเอาไว้ที่ Taskbar แล้ว จะปรากฏขึ้นมานะคะ จากเมนูแชร์กดปุ๊บนะคะ ก็จะมีเลย เช่นต้องการแชร์ตัวนี้นะคะ ยิงก็คลิกเข้าไป ตอนนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะว่ากำลังแชร์อยู่นะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ เป็นกรอบให้เห็น ตรงนี้สามารถ จับเลื่อนนะคะ เจ้าตัวของเครื่องมือในการ Meeting แล้วก็จะ Start Record ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่ม PowerPoint ได้เลย ค่ะ เจ้าตัวของ Microsoft Teams นะคะ จะให้หน้าจอนี้นะคะกับ ผู้เรียนค่ะ จะไม่เห็นเจ้าตัวเครื่องมือตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจเลยนะคะ อาจารย์ก็สามารถที่จะพูดไปได้ เอาลองเทสดูก่อนนะคะ ว่า PowerPoint โอเคไหม โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เช็ค เสื้อผ้าหน้าผม background เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คสื่อที่ต้องการที่จะนำมาประกอบการบรรยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปต้องบันทึกค่ะ เมื่ออาจารย์นะคะเช็คเจ้าตัวสื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าหากจะแชร์สื่อจะออกมาเป็นแบบไหน สื่อไม่ผิดพลาดแล้วนะคะ อาจารย์ก็สามารถที่จะเริ่มการบันทึกได้เลยค่ะ วิธีการบันทึกนะคะ อาจารย์มาที่ More Action นะคะ จากนั้นค่ะจะมีคำว่า Start Recording เป็นการเริ่มบันทึกค่ะ การอัดครั้งนี้นะคะ จะอัดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะไม่มีการตัดต่อเข้ามานะคะ ก็เลยอยากจะ แนะนำให้อาจารย์นะคะว่าก็เปรียบเสมือนกับอาจารย์นะคะ พูดบรรยายพร้อมสื่อต่างๆที่ต้องการประกอบนะคะ ได้เลยก็หากพูดผิดพูดถูกนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ไหลลื่นไปเหมือนกับตอนที่เราสอนเด็กๆนะคะ อยู่หน้าห้องเรียนจริงๆค่ะ เอามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าหากเราเริ่มที่จะ record แล้วสื่อของเราจะเป็นยังไง ต่อไปจากนี้นะคะ เมื่อยิงกด record นะคะ ก็จะเป็นการ พูดบรรยายได้คลิปวิดีโอกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะยิงจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ ได้รู้จักกับ CMRU Email กันค่ะ ว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วสามารถใช้งานอะไรได้บ้างในเจ้าตัวของ CMRU Email นะคะ เราลองมาดูนะคะสื่อเจ้าตัว PowerPoint ตัวนี้นะคะที่นำมาให้กับทุกๆคนนะคะ ได้รู้จักกับ CMRU Email กันค่ะ CMRU Email สำหรับนักศึกษานะคะ เรามีอะไรกันบ้างในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับอีเมลที่มอบให้กับน้องๆนักศึกษาทุกคนอัตโนมัติเมื่อก้าวเข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นั่นก็คืออีเมลของ Microsoft Office 365 และ Gmail ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันค่ะ Microsoft Office 365 นะคะ รูปแบบของอีเมลของ Microsoft Office 365 จะเป็นในลักษณะของรหัสนักศึกษาตามด้วย @cmru.ac.th นะคะ ตัวอย่างเช่น 63123456 @cmru.ac.th ส่วนรหัสผ่านก็คือรหัสนักศึกษาเช่นเดียวกันสำหรับน้องๆที่เป็นรหัส 63 นะคะ ก็เช่น รหัสผ่านคือ 63123456 สำหรับรหัสอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้กำหนดไว้ค่ะ ก็อย่างเช่นเป็นวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะคะ แต่สำหรับน้องๆที่ขึ้นต้นด้วย 63 จะต้องใช้รหัสผ่านเป็นรหัสนักศึกษาของตนเองค่ะ ส่วนของ Gmail นะคะ ก็จะมีในเรื่องของรหัสนักศึกษาตามด้วย @g.cmru.ac.th นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็น 63123456 @g.cmru.ac.th รหัสผ่านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่เป็นน้องๆนักศึกษานะคะ ขึ้นต้นด้วย 63 ก็จะใช้รหัสผ่านเป็นรหัสนักศึกษาเช่นเดียวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้กับทุกๆคนนะคะได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของอีเมลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่มีด้วยกันอยู่ 2 รูปแบบก็คือ Microsoft Office 365 นะคะ แล้วก็ Gmail นั่นเองค่ะ เมื่ออาจารย์นะคะ record เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด Hang up เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี ตัวนะคะวิดีโอค่ะ ขึ้นมานะคะที่หน้าของโพสต์โดยทันทีนะคะ จะทำให้ทราบว่าอาจารย์นะคะอัดคลิปวิดีโออะไรไปบ้างนะคะจำนวนเวลาเท่าไหร่บ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ อันล่าสุดของยิงนะคะคือตัวที่ทำวิดีโอแนะนำไปนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งจะมีสัญลักษณ์นะคะของวิดีโอขึ้นมา อย่างตัวนี้นะคะคืออันก่อนนะคะ เราจะไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ รอ process แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เจ้าตัวของระบบ Microsoft Teams นะคะทำการประมวลผลวิดีโอสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อเจ้าตัวของระบบ Microsoft Teams นะคะ ประมวลผลการอัดวิดีโอจากการใช้เครื่องมือ Meet Now เมื่อสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะปรากฏสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปภาพตัวอย่างนะคะ ที่เราได้ทำการ พูดนะคะใน Meet Now เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็บอกจำนวนนาทีนะคะของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนี่คือการอัดคลิปวิดีโอนะคะจากเจ้าตัวของเครื่องมือ Meet Now ใน Microsoft Teams ดูตัวอย่างนะคะ Play วิดีโอคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะยิงจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะได้รู้จักกับ CMRU Email กันค่ะว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะแล้วสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง
ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีตั้งแต่เริ่มต้นที่เรานะคะกดบันทึกนะคะ แล้วก็จะมีสื่อ PowerPoint ที่เราทำการแชร์ไว้ด้วย เดี๋ยวลองดูนะคะว่า หากเรานะคะมีการแชร์ PowerPoint จะเห็นเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ จะมีนะคะรูปของอาจารย์นะคะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมี เจ้าตัวสื่อ PowerPoint ที่อาจารย์แชร์นะคะ อยู่ด้านเต็มจอนะคะ โอเคค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะ ไปยาวเลยนะคะ จนถึงกระทั่งอาจารย์นะคะ end meeting หรือว่า กด ปุ่มนะคะ หยุดการบันทึกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูวิธีการนำเอาไปไว้ในห้องของ Microsoft Teams ที่เป็นห้องเรียนจริงๆ จะทำอย่างไรนะคะ อาจารย์จะต้องดาวน์โหลดนะคะ เจ้าตัวของคลิปวิดีโอนี้มานะคะ เราก็มาที่ More Option ค่ะ จากนั้นเลือกนะคะ Open New Microsoft Stream ระบบนะคะจะนำไปที่ แอปพลิเคชันหรือว่าเครื่องมือของ Microsoft Teams นะคะอาจารย์จะต้องล็อกอินนะคะด้วยบัญชีผู้ใช้ Office 365 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าไปสู่ในเครื่องมือของ Microsoft Teams แล้วจะเห็นค่ะสื่อวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ที่เราต้องการดาวน์โหลดนะคะวิธีการดาวน์โหลดนะคะก็เลื่อนมาที่ด้านล่างนะคะจะมีปุ่มจุดจุดจุดนะคะอยู่ที่ More Action ตรงนี้นะคะคลิกเลือกเลยค่ะแล้วก็เลือกดาวน์โหลดวิดีโอ วิดีโอนะคะจะถูกดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องในรูปแบบของ MP4 นะคะสามารถที่จะนำไป ขึ้นที่ YouTube ต่อก็ได้ใน Facebook ต่อก็ได้นะคะหรือว่านำไปวางไว้นะคะที่เจ้าตัวของ Microsoft Teams เราได้ค่ะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ไหนค่ะน่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะอาจารย์คลิกดูนะคะที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วก็ Show in Folder ไปดูนะคะว่าเขาดาวน์โหลดมาไว้ที่ไหนโอเคดาวน์โหลดไว้ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นค่ะเรากลับไปที่ห้องเรียนของเราใน Microsoft Teams นะคะอาจารย์ก็มาเลือกค่ะจากแถบด้านล่าง Microsoft Teams ของเราอยู่ที่ไหนนะคะเปิดเข้ามาที่ Microsoft Teams แล้วกลับไปที่ห้องเรียนของอาจารย์ที่อาจารย์ต้องการจะนำเอาคลิปวิดีโอนี้ไปวางไว้นะคะเมื่อกี้เราอยู่ที่ห้องสตูดิโอใช่ไหมคะ นี่ เราทำงานในห้องสตูดิโอนะคะแล้วเราเอาคลิปวิดีโอนี้ต้องการนำมาเผยแพร่ในห้องเรียนการเรียนการสอนออนไลน์จริงๆของเราตรงนี้นะคะยิงคลิกเข้าไป จากนั้นค่ะก็สามารถนะคะมาที่หน้าโพสต์ของเรานะคะจากนั้นเลือก Extract เพื่อไปอัปโหลดนะคะเจ้าไฟล์ของวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะคลิกเลือกเลย เขาบอกว่าต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์นี้นะคะไว้ที่หน้าห้อง General ใช่ไหมถูกต้องนะคะไว้ที่หน้าห้อง General นะคะอัปโหลดไฟล์ค่ะ สามารถนะคะเขียนข้อความได้นะคะในช่องของที่เราต้องการจะนำคลิปวิดีโอนี้ไปลงนะคะหญิงก็จะบอกว่า เรียบร้อยค่ะ เมื่ออาจารย์เขียนคำแนะนำสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆที่ต้องการแจ้งอธิบายเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่อาจารย์กำลังโพสต์อยู่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มส่งได้เลยนะคะ จะทำการโพสต์เข้าไปนะคะในหน้าของ General ห้องโพสต์นะคะ ก็คือห้องของกิจกรรมเสวนาต่างๆ ผู้เรียนนะคะก็จะสามารถเห็นไฟล์วิดีโอนะคะที่อาจารย์วางไว้ให้เราลองดูนะคะ เปิดดูปุ๊บในห้องของการดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะให้ผู้เรียนนะคะ มาร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ โดยการคลิกที่ Start Conversation นะคะ เพื่อที่จะมาร่วมกันนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับประเด็นในหัวข้อของคลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะเมื่อดูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดปุ่ม close ค่ะ การสนทนาต่างๆที่มีต่อคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ก็จะถูกบันทึกเก็บไว้ที่หน้าโพสต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้อาจารย์เข้ามาตรวจดูค่ะว่าเด็กนะคะมีข้อคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้หรือไม่ รวมถึงนะคะ นักเรียนก็สามารถทิ้งข้อคำถามไว้ให้อาจารย์มาตอบได้เช่นเดียวกันค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่จะนำเอาเครื่องมือ Meet Now นะคะ มาสร้างคลิปวิดีโอเพื่อนำมาโพสต์ไว้นะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของเราเทคนิคง่ายๆเท่านั้นเองค่ะ เพียงแค่อาจารย์นะคะ สร้างทีมหรือว่าสร้างห้องเรียนทีมนะคะ ที่เป็นห้องสตูดิโอคือห้องที่ไม่มีนักเรียนจริงๆนะคะ จากนั้นก็สามารถอัดคลิปวิดีโอต่างๆในห้องสตูดิโอของอาจารย์ได้เลย อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปทำสตูดิโอตั้งแต่แรกนะคะ ห้องเรียนนี้ไม่มีใครเป็นผู้เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาเห็นค่ะ เกี่ยวกับสตูดิโอที่อาจารย์ทำคลิปต่างๆนะคะ ทำจนพอใจแล้วนะคะ ถึงจะดาวน์โหลด แล้วนำไปโพสต์ไว้ในห้องเรียนจริงนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคในการที่นำเอาเครื่องมือของ Meet Now ค่ะ มาสร้างวิดีโอคลิปที่มีรูปของอาจารย์พร้อมกับสื่อหรือ PowerPoint ที่กำลังพรีเซนต์อยู่ เป็นวิดีโอให้กับเด็กๆนะคะ นักเรียนได้ดูกันค่ะ